เฮ้ยเมื่อกี้หลุดเสือกหลุดไปไหน ไม่รู้ว่าเสียงจะดังถึงป่ะไม่รู้เนาะ ครับรถคันนี้ก็มาทำตั้งแต่ วันอาทิตย์ครับเปิดวันจันทร์เนาะเริ่มทำงานวันจันทร์สรุปแล้วมีปัญหาครับเนาะไม่รู้ท่านจะเห็นหรือเปล่านะ นี่ครับ ปั๊มใหม่ เนาะ ปั๊มใหม่ผมต้องมาแก้ไข หรือ สรุปแล้วทางร้านก็บอกกันมัน ก็ไม่โทษทางร้านเนาะอย่างเงี้ยเพราะว่าดันไปทะลึ่งแกะเขาก่อนครับ เนาะอันนี้แกะรีลิฟเนี่ย รอยคีมล็อกรอยอะไรครับ เนาะ คือของพวกนี้ครับถ้าเกิดปัญหานะเกิดปัญหาเนี่ย ยกไปหาเขาเลยตั้งแต่ที่แรกนะครับอย่าไปลื้ออย่าไปรู้อย่าไปเป็นสังฆราชและลูกยางนี่ก็ไม่ใช่ครับเนี่ยเนาะเป็นลูกยางกลม นะครับสรุปแล้วทางร้านเขาไม่รับผิดชอบตอนนี้เขาไปซื้อมา2อย่างครับ เนาะ control นี่อันหนึ่ง นะครับ control ใบดัน เนาะตอนนี้เมื่อวานผมก็ให้เขายกไปแล้วนะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าเป็นไง นะครับ control ใบดัน นะครับ โยกมาแล้วไม่เด้งกลับ โยกเดินหน้า ก็ไม่เด้งกลับ ถอยหลังก็ไม่กลับ นะครับเจ้าของเขาบอกว่ามันอาจจะมีเศษเหล็กอะไร อยู่ในนั้นผมก็เป่าจนผมจะหมดลมอยู่แล้วเนาะสรุปแล้วไม่หายนะครับแค่ใส่แกนเข้าไปเฉยๆนี่ยังต้องเคาะเนาะยังต้องเคาะเนี่ย เนาะเดี๋ยวจะถามเจ้า วันนี้เจ้าของก็หมอนัดเนาะ หมอนัดก็เลยไปไหนไม่ได้ผมเองก็ต้อง ครับต้องรอเดี๋ยวจะประกอบปั๊มรอ นะครับ ฝากถึงบรรดาเพื่อนๆชาวรถไถฟอร์ดนะ ถ้าจะซื้ออะไรครับคุยกับทางร้าน นะครับให้เด็ดขาดครับว่าถ้ามันเกิดปัญหาจากการผลิตเนี่ยรับเคลมไหมเนาะไอ้มันเกิดปัญหาจากไอ้พวกช่างหัวมันเนี่ยไอ้อย่างนี้ไปโทษทางร้านเขาไม่ได้ใช่ไหมครับแต่ไอ้อย่างเนี้ยครับเนี่ย มันตึงครับผมเอาคันโยกออกแล้วผมต้องดันเนี่ยกว่าจะเอาเข้าเอาออกได้ยังต้องใช้เวลาเนาะ ครับก็ ฝากไว้ให้เพื่อนๆชาวรถไถ ได้คิดเนาะ ก็ คลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีครับ